ให้เข้าใจว่าทำไมเราถึงมาเป็นแฟรนไชส์ได้นะครับ เรื่องเกี่ยวกับโฮมแคร์ภิบาลวันนี้นะครับ ก็ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่การเปิด Open House ครับผม เดี๋ยวเราเริ่มจาก NJY
วันนี้สิ่งเราต้องคุยกันวันนี้นะอยากให้ทุกคน ได้รับทราบว่า ธุรกิจแฟรนไชส์เราเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ มีแนวคิดอย่างไร แล้วก็มีเรื่องของ การลงทุนการคืนทุนจุดคุ้มทุนอย่างไรนะครับ ในเวลาจำกัดนี้นะครับ
นี่แหละครับเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมนั้นต้องนำเสนอแล้วล่ะ เพราะว่าวันนี้ในประเทศของเรานั้นที่บอกไว้ว่ามันเป็นโลกของผู้สูงวัย วันนี้เราจะช่วยกันดูแลและฟื้นฟูผู้สูงวัยกันอย่างไร ที่นี่ เป็นสิ่งหนึ่งครับที่เรากำลังทำให้เห็นเป็นประจักษ์ว่า เป็นธุรกิจที่น่าสนใจมากครับ ธุรกิจที่เป็นที่เรียกว่าธุรกิจบุญแท้ๆนี่แหละครับที่ผมบอกต้องนำเสนอ และผมมั่นใจว่าธุรกิจตัวนี้หรือแฟรนไชส์ตัวนี้นั้น น่าจะสร้างคุณค่าและคุณประโยชน์ให้กับทุกๆคนผู้สูงวัยและชาติบ้านเมืองของเราครับ
วันนี้นะครับสิ่งที่เราปรารถนานะครับ อยากให้ผู้ลงทุนนะครับในธุรกิจโฮมแคร์ภิบาลเนี่ยไม่ได้มีเพียงแค่การดูแลผู้สูงอายุนะครับ เป็นการดูแลสังคม แล้วก็ทำให้สังคมเรา มีความสุขนะครับ นี่คือสิ่งที่เราปรารถนานะครับ
ของเราต้องดูแลด้วยจิตใจด้วยใจรักในอาชีพที่เรารับทำมากว่า 20 กว่าปี เราทำด้วยใจแล้วก็รักผู้สูงอายุเหมือนญาติในครอบครัวเลยค่ะ
ให้เข้าใจว่าทำไมเราถึงมาเป็นแฟรนไชส์ได้นะครับ เรื่องเกี่ยวกับโฮมแคร์ภิบาลวันนี้นะครับ ก็ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่การเปิด Open House ครับผม